ผมชวนดูชวนพิจารณาชวนเปรียบเทียบหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมองค์หนึ่งครับ องค์ที่การสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะเนี่ยพูดได้ว่าเป็นทองเหลืองท้องตลาด เป็นทองเหลืองทั่วๆไปที่ถ้าท่านพิจารณาจากผลการสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะที่พบทองแดง 62.81 สังกะสี 35.54 ดีบุก 0.3 ตะกั่ว 0.84 เหล็ก 0.37 การเห็นเปอร์เซ็นต์โลหะแบบนี้เป็นทองเหลืองท้องตลาด เป็นทองเหลืองทั่วๆไปที่ผลการสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะไม่ได้โดดเด่น ไม่ได้พูดได้ว่าน่าสนใจมากมายนัก คำถามคือ ถ้าท่านใช้ข้อมูลด้านเดียว ท่านก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ เห็นแบบนี้ไม่น่าสนใจ เพียงแต่สิ่งที่ผมจะชวนดูชวนพิจารณาต่อไปอีกคือ เรื่องของผิวพระที่เราเห็นการผุกร่อน ที่เราพยายามจะมองให้ลึกเข้าไปด้วยการดูผ่านกล้องกำลังขยายสูงว่าเบื้องต้นเราเห็นแบบนี้ แล้วขยายเราเห็นอะไร เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ สิ่งที่อยากพูดกับ หลายๆท่านก็คือเราควรใช้ข้อมูลหลายๆด้านในการพิจารณาสำหรับ พิมพ์นิยมองค์นี้ ที่พูดว่าเป็นพิมพ์ B มีมือรองอะไรแบบนั้น ท่านสะสมท่านดูท่านศึกษาท่านเก็บมาเนี่ยครับ ส่วนใหญ่มันก็จะมีข้อมูลวนเวียนอยู่เท่านี้แหละครับมือรองไม่มีมือรองพิมพ์เข้าไหมอะไรแบบนั้นกระแสโลหะเป็นยังไงอะไรแบบนั้น ส่วนใหญ่เรามีแต่เรื่องพวกนี้ครับศึกษา10ปี20ปีเราก็คุยกันแค่นี้ครับเราไม่พิจารณากันไปต่อแต่เนี่ยครับผมขยายเบื้องต้นด้วยกล้อง 10x เราดูเห็นผิวพระแบบนี้ก่อน เราเห็นการผุกร่อน เราเห็นการ กรรมวิธีการหล่อที่มันพอจะบอกอะไรได้ส่วนหนึ่งอย่างน้อยเราเห็นแบบนี้มันก็น่าสนใจครับเราเปรียบเทียบเราคุยได้ว่าเอ๊ะจุดไหนน่าสนใจ แล้วเราก็ไปกันต่อเนี่ยครับที่มือรองเราจะเห็นว่าตรงนี้มีลักษณะการผุกร่อนที่น่าสนใจมากๆแล้วเรื่องของรอยตามุ้งอะครับผมพยายามจะชวนดูว่าถ้าเราเห็นรอยตามุ้งทั่วองค์พระด้วยตาเปล่าเนี่ย แบบนั้นส่วนใหญ่เนี่ยก็พูดได้เลยล่ะครับว่าย้อนยุคทำขึ้นแน่นอน รอยตามุ้งที่เราขยายแล้วเราเห็นทั่วองค์พระแบบนั้นสิครับน่าสนใจแบบนั้นดูดี สำหรับองค์นี้ที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งคือฟองอากาศที่ซอกคอเห็นไหมครับ มี ขึ้นมาเม็ดหนึ่งแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราขยายดูว่าตรงฟองอากาศเราเห็นอะไร ผมพยายามจะเน้นพยายามจะพูดว่า ตามซอกที่เป็นจุดสะสมความชื้นเป็นจุดที่มีขี้เบ้านิลนวลเนี่ยส่วนใหญ่ตรงนั้นเราจะเห็นการผุกร่อนเราจะเห็นการเหี่ยวย่นที่น่าสนใจ คือเราก็แค่เปรียบเทียบครับแล้วเราก็ใช้ข้อมูลเราใช้ พื้นฐานแบบนี้ครับ เอามาคุยกันว่าเอ๊ะมันน่าสนใจยังไงมันเหี่ยวย่นมันผุกร่อนยังไง คือ ทองเหลืองที่ไม่ได้ผ่านเคมีมาหนักหน่วงมาใช้กัดนู่นนี่นั่นหรือผิวดำๆคล้ำๆอะไรแบบนั้นเนี่ย มันต่างกันเยอะครับ ทองเหลืองที่ เก็บธรรมดาไม่ได้ผ่านเคมีเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้เห็นจ้ำดำๆเกิดขึ้นเพียงแต่เรากลับเห็นจ้ำแดงๆเป็นสนิมคล้ายๆสีน้ำหมากอะไรแบบนั้นเนี่ย แบบนั้นน่าสนใจกว่าเพราะเขาคือธรรมชาติของอายุ ส่วนพระองค์นี้ จะมีอายุขนาดไหนท่านก็พิจารณาไปด้วยกันแล้วท่านก็ประเมินครับ องค์นี้จะเก่าจะแท้จะทันไม่ใช่ประเด็นที่อยากชวนนักสะสมดูพระไปด้วยกันเลยครับ สิ่งที่พยายามจะชวนดูคือ ทำไมพระที่ผมนำเสนอด้วยข้อมูลการสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะด้วยการขยาย ผิวด้วยกล้องกำลังขยายสูงเนี่ยผมเห็นแบบนี้ แล้วพระที่ท่านสะสมล่ะครับท่านเห็นยังไง ในขณะเดียวกันการสะสมในยุคนี้เราควรจะรู้ข้อมูลอะไรที่มากกว่าการที่เราใช้ 10x เราพัฒนาเราอธิบายด้วยกล้อง 10x ในขณะที่วันนี้เครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยีทันสมัยเรากลับไม่ใช้เรื่องพวกนั้นมาอธิบายคำถามคือท่านติดอยู่กับอะไรครับ หลายๆท่านเนี่ยติดอยู่กับตำรายุคเก่าเปิดตำราเทียบพิมพ์แล้วก็พยายามจะอธิบายเรื่องการสร้างพระด้วยโลหะนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเลยครับ ทำไมเราไม่เอาข้อมูลที่เราพิสูจน์ได้มาเพิ่มเติมล่ะครับ องค์นี้อย่างที่พูดว่าเป็นทองเหลืองท้องตลาดเป็นทองเหลืองที่ ทั่วไปพบเห็นได้ง่ายเปอร์เซ็นต์โลหะไม่ได้น่าตื่นเต้นอะไรเพียงแต่วันนี้เราใช้ข้อมูลหลายๆด้านประกอบกัน เนี่ยครับเมื่อเราใช้กล้องกำลังขยายสูงขยายดูตามซอกคอนี่เห็นไหมครับ จุดนี้น่าสนใจมากๆรอยเหี่ยวย่น เห็นไหมครับเห็นจ้ำสนิมเห็นจ้ำการผุกร่อน เห็น ฟองอากาศเห็นไหมครับที่ฟองอากาศเราก็จะเห็นความเหี่ยวย่นทั่วไปหมดเลยเห็นไหมครับ ในซอกแบบนี้น่าสนใจ คำถามคือ ท่าน เคยได้ดูพระผ่านกล้องกำลังขยายสูงบ้างไหมท่านเคยได้เปรียบเทียบผิวพระยุคเก่ายุคใหม่ดูบ้างไหมครับ อย่างที่ผมเน้นกับหลายๆท่านเลย ว่าเรานำพระ ที่หล่อมาใหม่เนี่ยครับ 20-30 ปีมาดูเนี่ยเราจะไม่ได้เห็นแบบนี้ คำถามคือ ท่านเปรียบเทียบหรือยัง เมื่อท่านเปรียบเทียบท่านจะเห็นอะไรที่ ท่านรับรู้ได้ว่ามันมีความต่าง พระหลายๆองค์ที่หลายๆท่านนำไปสแกนแล้วเห็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้แล้วท่านก็กลับมาด้วยความมึนงงว่า มันเกิดอะไรขึ้นผมเน้นกับหลายๆคนว่าถ้าท่านจะตรวจเปอร์เซ็นต์โลหะ ท่านลองนำพระไปหลายองค์นิดนึงอย่างน้อยต้องมี5องค์ครับเอาใหม่ไปด้วยเอาเก่าไปด้วย เพื่อหาความต่าง ในขณะเดียวกันท่านต้องนำพระเข้ากล้องกำลังขยายสูงแล้วท่านเปรียบเทียบ ถ้าท่านไม่อคติท่านพยายามจะเรียนรู้กับสิ่งที่ท่านได้นี่เห็นรอยตามุ้งไหมครับสวยงามชัดเจนดี ถ้าท่านไม่ได้อคติท่านจะเห็นความต่างแล้วท่านจะเปรียบเทียบได้ พระยุคใหม่ เดี๋ยวนี้หลายๆองค์ที่พบก็มีเปอร์เซ็นต์ที่น่าสนใจเกิดขึ้นครับเพียงแต่แบบนั้นพอขยายดูผิวมันก็ชัดเจนแล้วครับเป็นผิวใหม่ ซึ่งยังต้องใช้เวลาในการที่จะมาพูดเรื่องของ การที่เข้ากล้องกำลังขยายสูงแล้วจะเห็น การผุกร่อนเห็นสนิมทองแดงของเขาเกิดขึ้นแบบนี้ ก่อนหน้านี้ไม่มีใครที่จะมาอธิบายเรื่องสนิมที่ผิวพระได้เลยเพราะว่าเราใช้แค่กล้อง 10x เพียงแต่วันนี้กล้องกำลังขยายสูง มันส่องเห็นรายละเอียด แล้วมันก็พูดได้ว่าจ้ำแดงๆแบบนี้คือสนิมทองแดงที่เกิดขึ้นนะครับในทองเหลืองมีทองแดง 60% แล้วทองแดงเนี่ยมันเกิดสนิมไม่ได้เกิดยากเห็นไหมครับเห็นจ้ำแบบนี้ไหมครับ มันสวยงามมันชัดเจนแล้ววันนี้มันก็ยังไม่เห็นการที่จะทำให้ผิวพระเห็นจ้ำสนิมแบบนี้ เห็นรอยเหี่ยวๆแบบนี้ไหมครับท่านอธิบายรอยแบบนี้ยังไงแล้วท่านมี พระทองเหลือง เอามาเทียบเคียงกันแล้วก็มาอธิบายแบบนี้ท่านมีตัวอย่างมาเปรียบเทียบไหม เพราะว่ามันทำกันยากมันหามาเปรียบเทียบกันยากครับมันก็เลยไม่มีใครพยายามจะเอาเรื่องนี้มาพูดกัน หลายๆคนที่คุยกับผม หลายๆคนที่เก็บพระมาระดับ 20-30 ปี คนที่มี ความรู้เทียบหนังสือมาก่อนหน้านี้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับ ถ้าท่านไม่อคติท่านก็เหมือนผมละครับ ท่านพร้อมชนกับการพิสูจน์ในหลายๆทฤษฎีในหลายๆตำรา เราสามารถเดินเข้าไปชนได้เลยครับเดินเข้าไปพิสูจน์ที่ไม่พิสูจน์อย่างเดียวของผมตอนนี้ก็คือการตรวจซีมซึ่งสำหรับผมเองผมติดอยู่2อย่างครับ1ค่าตรวจแพงมาก2คือเรื่องรายละเอียดที่มันได้ มันอธิบายได้ไม่ตรงใจสำหรับในมุมของผมในมุมที่คนทำทองเหลืองมาก่อนในมุมที่เคยหล่อพระมาก่อนสำหรับผมเองเบื้องต้นผมมองว่าเฉพาะแค่ การตรวจเปอร์เซ็นต์โลหะเฉพาะแค่การขยายด้วยกล้องกำลังขยายสูงมันอธิบายความสมเหตุสมผลมันอธิบายได้ในระดับหนึ่ง สำหรับผมในหลายๆองค์ผมเพียงพอกับข้อมูลแบบนี้ที่ผมจะใช้อธิบายที่ผมจะให้เหตุผลกับตัวเองว่า พระองค์ไหนน่าสนใจ เพราะฉะนั้นผมก็เลยใช้แค่ตรงนี้และผมก็แนะนำกับหลายๆท่านก่อนหน้านี้ผมเองก็เคยรับไป ตรวจรับไปพิสูจน์ให้ในกลุ่มสมาชิกที่คุยกับผมเพียงแต่ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาก็เลยไม่ค่อยได้รับเอาพระไปตรวจให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ ผมให้มุมมองแบบนี้ผมคุยกับท่านด้วยภาพจากกล้องกำลังขยายสูงผมคุยกับท่านด้วย การตรวจเปอร์เซ็นต์โลหะ เนี่ยครับทำพระทำคลิปมาให้ท่านเปรียบเทียบมาให้ท่านดูแล้วท่านพิจารณา หลายคนที่โทรมาให้กำลังใจกับการนำเสนอของผมที่บอกว่ามันช่วยให้หลายๆคนเนี่ยอย่างน้อยก็ได้คิดอะไรหลายๆครั้งเนี่ยที่โทรมาให้กำลังใจผมก็ขอบคุณกับ อาจารย์หลายๆท่าน หลายๆคนที่โทรมาพูดคุยเนี่ยครับ คือท่านอธิบาย ภาพแบบนี้ยังไงท่านมองเรื่องนี้ยังไง ผมอธิบายจากคนที่หล่อพระ แต่ถ้าท่านเน้นเรื่องการขายท่านไปกับที่เขาพูดนะครับเขารับซื้อแพงๆอะไรแบบนั้นถ้าท่านอยู่กับตรงนั้นท่านไปเลยครับผมไม่ได้ปิดกั้นอะไรตรงนั้น ผมไม่กล้าเถียงกับคนที่เขารับซื้อหรือเขาจะการตลาดอะไรก็แล้วแต่เพียงแต่ผมใช้ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ผมใช้อะไรที่จับต้องได้ท่านเดินแนวทางผมท่านก็พิสูจน์ด้วยตัวท่านเองครับท่านก็จะได้ข้อมูลที่ท่านเอาไว้ใช้พูดคุยเอาไว้ส่งต่อให้กับลูกหลานของท่านได้ว่าสิ่งที่ท่านสะสมอันไหนน่าสนใจอันไหนไม่น่าสนใจดีกว่าให้เขาไปแห่ ดีกว่าให้เขาไปเปิดหนังสือ ให้เขาพิสูจน์ด้วยตัวเขาเองให้เขามีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ให้เขาเชื่อมั่นในแนวทางที่เขาจะคิดว่าเอ๊ะมันดีมันไม่ดีอย่างไร ท่านเห็นทองเหลืองที่ผิวมีการผุกร่อนแบบนี้ท่านเห็นธรรมชาติที่ผิวท่านเห็นสนิมที่ผิวท่านเห็นกรรมวิธีการหล่อท่านเห็นเม็ดแร่ดินนวลอะไรแบบนี้ ท่าน ให้เหตุผลกับพระลักษณะแบบนี้ยังไง ส่วนใครที่บอกว่า พิมพ์ไม่ใช่ เป็นพระยุคหลังสำหรับผมผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรเลยครับเพราะอย่างที่บอกว่า ถ้าท่านมองอย่าง เปิด ท่านไม่อคติ พระย้อนยุคมีเยอะแน่นอนครับมีทำมาเรื่อยๆคำถามคือพระที่เราสะสมจะเป็นยุคไหนแต่ที่แน่ๆมีอายุแน่นอนเพราะเราได้เห็นการผุกร่อน เราได้เห็นธรรมชาติที่ผิวเราเห็นเม็ดแร่ดินนวลแบบนี้มันอธิบายได้ในระดับหนึ่ง กับพระที่เข้าพิมพ์กับพระที่มาขยายแล้วตึงๆหรือแม้แต่ผิวดำๆคล้ำๆที่มันผ่านเรื่องของเคมีมันผ่านเรื่องของทำเก่า ท่านมั่นอกมั่นใจแบบนั้นจริงหรือว่ามันเพียงเพราะมันเข้าตำรามันเข้าพิมพ์มันเข้าที่เขาบอกว่ารับซื้อกันแพงๆวันนี้มันอยู่ที่ท่านครับว่าท่านจะส่งต่อข้อมูลให้กับคนยุคหลังด้วยอะไร ฝากข้อมูลแบบนี้ฝากแนวทางที่ตัวท่านก็พิสูจน์ได้สำหรับคนที่มีพระพูดคุยกันก็เนี่ยครับใช้ข้อมูลแบบนี้ สะสมให้มีความสุขสนุกกับการแขวนบูชาครับ